สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โครงการศาสตร์พระราชา โครงการปลูกถั่วงอกในกะละมังตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขั้นตอนแรกของเราวันนี้ก็คือไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการเพาะถั่วงอกในวันถัดไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะที่โลตัสค่ะ บ๊ายบาย
Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านสตรอเบอรี่คลับนะคะ มาซื้อตะกร้าค่ะ เฮ้ย ตะกร้าอยู่ไหน
ตะกร้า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 
มาซื้อตะกร้าค่ะ <laughs> ซื้อตะกร้านะคะ เพื่อนำไปเพาะถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวไปรอดูขั้นตอนถัดไปของเรานะคะ ขั้นตอนถัดไปของเราก็คือการเริ่มต้นแช่ถั่วงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแช่โดยนายสุประโชคนะคะ เตรียมรอดูกันได้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Tomorrow.
วันนี้เราก็จะมาทำการปลูกถั่วงอกนะครับ โดยการใช้เม็ดถั่วเขียวนะครับ โดยที่เราจะใส่น้ำแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการทำเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
A two.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านของนายสุประโชคนิยมนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง มีนาคมค่ะ เวลา สิบโมงสี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการตัดแบ่งผ้าขาวนะคะ เพื่อที่จะนำไปเพาะถั่วงอกค่ะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการเทน้ำถั่วงอกที่แช่ทิ้งไว้นะคะ ออกก่อนค่ะ
Premium Beat dot com.
Two thousand years later.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium.